สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สำหรับ การแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำ วันอังคารที่ สิบสอง เมษายนนี้ขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงบรรยากาศพิเศษเนื่องในวันก่อนวันสงกรานต์นะคะ เมื่อเช้านี้ ท่านนายกก็ได้เป็นประธานการจัดงานสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มาร่วมกันในงานนี้โดยมีการทำบุญพระสงฆ์มีการส่งน้ำพระแล้วก็ รดน้ำท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกวิษณุเครืองามและท่านรอง นายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวค่ะ ได้มีการเริ่มประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงเวลา สิบโมงเช้านะคะก่อนเริ่มการประชุมท่านนายกก็ได้ อวยพรปีใหม่คณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งค่ะและได้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันทำงานเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ พร้อมได้อัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดลบันดาลประทานพรให้คณะรัฐมนตรีรวมถึงข้าราชการทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ นอกจากนี้ท่านนายกยังมอบหมายให้กองทัพและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะดูแลอำนวยความสะดวกการเดินทางของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่และทำให้ดีที่สุดค่ะและขณะเดียวกันก็ขอให้ หน่วยที่ปฏิบัติงานนั้นกวดขันกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในทุกกรณีรวมทั้งเตรียมพร้อมในเรื่องของการแจ้งเหตุการเตรียมเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้พร้อมเพรียงและเพียงพอค่ะโดยขอให้มีการติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในทุกๆวันซึ่งท่านนายกก็จะอยู่ที่กรุงเทพในช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยนะคะและท่านก็ฝากย้ำอีกทีว่าท่านไหนที่จะเดินทางออกไปยังต่างจังหวัดก็อยากให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย เอ ที เค ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่เอา โรคไปแพร่สู่คนที่เรารักในพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ เรื่องที่สองค่ะท่านนายกได้ดำริว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะจะมีการเปิดเวทีเสวนาของรัฐบาลค่ะซึ่งเป็นการเปิดพื้นที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในงานด้านต่างๆมาตอบข้อสงสัยในประเด็นที่พี่น้องประชาชนภาคส่วนต่างๆยังมีคำถามหรือว่ายังมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันอยู่ก็จะได้ใช้พื้นที่เวทีสาธารณะตรงนี้เป็นการให้ข้อมูลที่ถูกต้องรวมถึงรับฟังเสียงสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนด้วยค่ะ ในรายละเอียดนะคะก็จะมีการประชุมในกำหนดวันและเวลาสถานที่ต่อไปค่ะแล้วก็จะมีคณะทำงานที่ ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ ประเด็นที่สามค่ะท่านนายกก็ได้มีความพึงพอใจนะคะต่อภาพรวมของการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศเพราะว่ามีจำนวนที่สูงขึ้นมากนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวโดยการจองที่พักในพื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละเจ็ดสิบแต่ก็ขอให้ทุกคนอย่าประมาทให้ทุกหน่วยงาน พร้อมตั้งรับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่คาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลังจากที่จบเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องรับทราบค่ะที่ทางคณะรัฐมนตรีรับทราบรายงานของกระทรวงยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับการ ปรับแนวทางการปรับเกณฑ์การจัดชั้นเลื่อนชั้นของนักโทษนะคะที่ว่าด้วยการอภัยโทษซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมได้ ทำรายงานขึ้นมาซึ่งเป็นการรับข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการ การตรวจสอบการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการอภัยโทษที่ตั้งขึ้นโดยท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้ข้อเสนอแนะไปก่อนหน้านั้นและวันนี้ทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้ รายงานกลับมานะคะ ในรายละเอียดก็เป็นไปตามที่ทางโฆษกกระทรวงได้เคยชี้แจงมาก่อนหน้านี้แล้วก็จะย้ำให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหนึ่งในเรื่องของพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นยังไม่มีเหตุผลที่จะต้องแก้ไขพระราชกฤษฎีกานี้ค่ะ ในส่วน โอกาสต่อไปนะคะจะต้องใช้หลักเกณฑ์ว่านักโทษที่จะได้รับอภัยโทษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดโทษหรือปล่อยตัวจะต้องผ่านระยะปลอดภัยคือต้องรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือรับโทษจำคุกมาแล้วแปดปีแล้วแต่ระยะเวลาใดจะถึงก่อนนะคะ และไม่ว่าจะเป็นนักโทษชั้นใดหลังจากนั้นถึงจะมาดูที่อายุ สุขภาพการจัดชั้นเพื่อลดโทษค่ะ และหลังจากนั้นอีกนะคะก็จะต้องมีการวางหลักเกณฑ์ใหม่ที่เกี่ยวกับการลดโทษคดีร้ายแรง ในความรู้สึกของสังคมนะคะต้องมีวางหลักเกณฑ์ใหม่เช่นคดียาเสพติดคดีทุจริตคดีที่ศาลให้ประหารชีวิตโดยให้การลดโทษและปล่อยตัวเข้มขึ้น การจัดชั้นนักโทษ ไม่ว่าจะเป็นชั้นดีดีมากหรือว่าเยี่ยมจะเข้มขึ้นมีกฎเกณฑ์ให้มากขึ้นค่ะ จะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวันและจะวางแผนในระยะยาวล่วงหน้า การออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนะคะยังคงเป็นความจำเป็นอยู่ตามโอกาสอันสมควรเพื่อจูงใจให้นักโทษมีความหวังไม่ก่อการจลาจลลดความแออัดในเรือนจำคืนคนดีกลับสู่สังคมและแสดงพระมหากรุณาธิคุณนะคะซึ่งรายงานเล่มนี้ก็เมื่อส่งเข้าครม.จริงๆส่งกราบเรียนท่านนายกตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนวันนี้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบแล้วก็ สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อไปก็เร่งปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปตามรายงานในเรื่องนี้ค่ะ และท่านนายกก็ฝากให้สร้างการรับรู้แก่สังคม เพื่อที่จะได้เข้าใจในเรื่องของเกณฑ์การอภัยโทษที่จะมีการปรับขึ้นในระยะต่อไปค่ะ มาสู่มติคณะรัฐมนตรีนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่สองนะคะ ตามที่คณะกรรมการนโยบายและการกำกับการบริหารหนี้สาธารณะค่ะ แบ่งเป็น สาม ประเด็นหลักด้วยกันนะคะ หนึ่ง แผนการก่อหนี้ใหม่ วงเงิน หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ล้านล้านบาท จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก ล้านล้าน หนึ่งจุดสามหก ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าหก หมื่นล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นจากครั้งที่หนึ่ง สอง แผนการบริหารหนี้เดิม วงเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท จากเดิม หนึ่งจุดห้าสาม ล้านบาท คือลดลง สามจุดห้าเจ็ด หมื่นล้านบาทค่ะ สาม แผนการชำระหนี้ วงเงิน สามจุดหกสาม แสนล้านบาท จากเดิม สามจุดหกสอง แสนล้านบาท เป็นการเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์สาม พันล้านบาทนะคะ ความจำเป็นในการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะครั้งที่สองนี้ ก็มีปัจจัยมาจาก สาม ประเด็นหลักด้วยกันค่ะ หนึ่ง เป็นการกู้เงินเพิ่มเพื่อสร้างสภาพคล่องให้กับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ เพื่อให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสามารถรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและไม่กระทบต่อค่าครองชีพของประชาชน เหตุผลที่สองค่ะ เป็นการปรับเพิ่มวงเงินปรับโครงสร้างหนี้เงินกู้รัฐบาลที่ครบกำหนดในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นหนี้เงินกู้ภายใต้พรก.เงินกู้โควิด สิบเก้า นะคะ เพิ่มเติมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบริหารความเสี่ยงวงเงินกู้ต่างประเทศที่คาดว่าจะลงนามสัญญาหรือรองรับการระดมทุนในสกุลเงินตราต่างประเทศที่อาจจะเกิดขึ้นจำนวน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ และเหตุผลข้อที่สามนะคะ การกู้เงินมาเพื่อใช้ในการลงทุนและการพัฒนาประเทศ ขับเคลื่อนโครงการที่สำคัญสำคัญต่างๆค่ะ ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการทั่วไปของรัฐวิสาหกิจ ให้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่องตรงนี้ยอดรวม สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ยกตัวอย่างนะคะ โครงการใหญ่ๆ เช่น การรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ปรับเพิ่มวงเงินโครงการระบบขนส่งมวลชนทางรางในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลช่วงบางซื่อและตลิ่งชัน จำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท ยังมีโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ปรับเพิ่มเงินกู้เพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินในปี หกห้าถึงหกเจ็ด ภายใต้กรอบวงเงิน สอง หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ยังมีโครงการ อื่นๆที่มี จะบรรจุเพิ่มไปในแผนการบริหารหนี้สาธารณะ ครั้งที่สองนี้อีก ยี่สิบเอ็ด โครงการด้วยกันค่ะ ถ้าถามว่าการปรับ แผน ก่อการก่อหนี้สาธารณะครั้งนี้เนี่ยระดับระดับหนี้สาธารณะอยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะคะ ซึ่งไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบตามกรอบการบริหารหนี้สาธารณะที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังได้กำหนดไว้ ในภาพรวมขอเรียนย้ำว่าการกู้เงินของรัฐบาลนั้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สาธารณะ เป็นไปเพื่อการลงทุนนะคะ ถ้าแยกเป็นด้านๆก็จะเป็นคณะด้านคมนาคม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้านการศึกษาและวิทยาศาสตร์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้านเศรษฐกิจและสังคม สิบสามเปอร์เซ็นต์ สาธารณูปโภค เก้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนทั่วไป หกเปอร์เซ็นต์ สาธารณสุข สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มติ ครม.อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในส่วนของดิฉันเป็นเรื่องของ การอนุมัติเพิ่มวงเงินลงทุนจำนวน สอง โครงการ รวมวงเงิน หนึ่งจุดห้าสอง หมื่นล้านบาทนะคะ ให้กับโครงการด้านไฟฟ้าค่ะ โครงการแรกเป็นโครงการปรับปรุงระบบไฟ โครงการปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้า เรียกสั้นๆว่าโครงการ ที ไอ พี อี เพิ่มวงเงินลงทุนจำนวน เก้าพัน ล้านบาทค่ะ จากเดิมที่อนุมัติไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท รวมวงเงินลงทุนของโครงการทั้งสิ้นคือ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งโครงการนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าให้สามารถรองรับไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้น และแก้ไขข้อจำกัดในระบบกระแสลัดวงจรในระยะยาว อีกโครงการหนึ่งคือโครงการระบบส่งไฟฟ้าเพื่อรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ ระยะที่สามหรือโครงการ พี ไอ พี พี สาม นั่นเองนะคะ เป็นการเพิ่มวงเงินลงทุนจำนวน หกพันสองร้อย ล้านบาท จากเดิมที่อนุมัติไว้ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เท่ากับว่าเป็นวงเงินลงทุนของโครงการ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทั้งสองโครงการนี้เป็นโครงการด้านพลังงานที่อยู่ในเขตพื้นที่ อี อี ซี ค่ะ ที่ต้องเพิ่มวงเงินลงทุนเนื่องจากว่า โครงการนี้เนี่ย ราคาที่ดินในพื้นที่ อี อี ซี เนี่ยมีราคาเพิ่มสูงขึ้นกว่าในช่วงที่ประเมินครั้งแรกมากถึง เจ็ดจุดสี่ห้า เท่า เพราะฉะนั้นในการเดินหน้าโครงการต่อไปก็จำเป็นที่จะต้องปรับเพิ่ม วงเงินลงทุนให้สอดคล้องกับต้นทุนค่าใช้จ่ายที่แท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาต่อกันด้วยมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีนะคะเขตเลือกตั้งที่สามแทนตำแหน่งที่ว่างลงตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอค่ะ การออกพระราชกฤษฎีกานี้นะคะเนื่องจากศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้นางสาวปรินาไกรคุปต์พ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีค่ะประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าวรรคหนึ่งนะคะกำหนดให้กรณีที่ตำแหน่งสส ที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตว่างลงนอกจากถึงคราวตามอายุของสภาผู้แทนราษฎรหรือเมื่อมีการยุบสภาให้ดำเนินการตามพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งนะคะแล้วก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงนะคะซึ่งกกต.นะคะก็คาดว่าจะมีการจัดเลือกตั้งในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้อนุมัติโครงการศึกษาความปลอดภัยความสามารถในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและประสิทธิภาพของแคนดิเดตซับยูนิตวัคซีนสำหรับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะที่ใช้พืชเป็นแหล่งผลิตในมนุษย์นะคะระยะสองโดยบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มของสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะคะโดยมีการอนุมัติกรอบวงเงิน สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ พร้อมกับมอบหมายให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติร่วมกับบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มเร่งดำเนินการจัดทำแผนฉุกเฉินเพื่อเตรียมการสำหรับรองรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากปัจจัยต่างๆที่ทำให้สามารถดำเนินการทดสอบการฉีดวัคซีนในมนุษย์สำเร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งนี้หลังจากการอนุมัติปรับปรุงการใช้งบประมาณครั้งนี้นะคะจะทำให้วงเงินตามพรกเงินกู้เหลืออยู่ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะจากวงเงินทั้งสิ้น ห้าแสน ล้านบาท และครม.นะคะยังได้อนุมัติให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของโครงการ Thailand Festival Experience ใน สาม โครงการย่อยโดยจะให้ขยายระยะเวลานะคะจากเดิมที่สิ้นสุดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นสิ้นสุดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะพร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่การจัดงานโดยจะให้จัดมีการครอบคลุมในพื้นที่การท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะ เรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะเห็นชอบให้ประเทศไทยเข้าร่วมปฏิญญากลาสโกว์ของผู้นำด้านป่าไม้และการใช้ประโยชน์ที่ดินและมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ลงนามในหนังสือยืนยันการเข้าร่วมปฏิญญาดังกล่าวนะคะโดยปฏิญญากลาสโกว์นี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์ในการเน้นย้ำถึงการให้ความสำคัญของป่าไม้ ความหลากหลายทางชีวภาพ การใช้ประโยชน์จากที่ดินอย่างยั่งยืน รวมถึงแสดงความมุ่งมั่นในการที่จะลดความสูญเสียของป่าไม้ ลดความเสื่อมโทรมของที่ดิน ตลอดจนเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างที่ดินได้อย่างยั่งยืนนะคะ โดยการเข้าร่วมปฏิญญาครั้งนี้นะคะ จะเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้ได้ร้อยละ ห้าสิบห้า และเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ บรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีคศ สองพันห้าสิบ แล้วก็มุ่งสู่การปล่อยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ให้เป็นศูนย์ภายในปีคศ สองพันหกสิบห้า ค่ะ ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้กล่าวถ้อยแถลงของประเทศไทยในการประชุม คอป ยี่สิบหก เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน หกสี่ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์และก็บทบาทที่ดีของประเทศไทยนะคะ ในการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของป่าไม้และที่ดินอย่างยั่งยืนค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ แต่งตั้งค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติเห็นชอบแล้วก็อนุมัติการแต่งตั้งดังนี้ค่ะ นายระพีผ่องบุพกิจค่ะ ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการคณะกรรมการรถการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการอื่นของคณะกรรมการการไฟฟ้าแห่งผลิตนะคะ โดยมีนายกุลฤทธิ์สมบัติสิริเป็นประธานกรรมการ แล้วก็มีกรรมการอีกแปดท่านค่ะ มีการอนุมัติการต่อเวลาการดำรงตำแหน่งของอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ นั่นก็คือนางอรมนนะคะ ทรัพย์ทวีธรรม ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศต่อไปอีกหนึ่งปี ตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกหก ค่ะ นายกุศลโชติรัตน์นะคะ ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองนะคะ นายทัชยานัทเจียธนันธนาการนะคะ ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ นี่ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ